ออมสินชดเชยเยียวยาลูกค้ากรณีแอป mymo ล่ม สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ กับช่องข่าวดังตามกระแส ซึ่งทางช่องเสนอข่าวต่างๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เรามาชมรายละเอียดกันในคลิปกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง ธนาคารออมสินแจ้งมาตรการบรรเทาผลกระทบกรณีแอป mymo ขัดข้อง พร้อมขออภัยลูกค้าที่ไม่ได้รับความสะดวก ยืนยันจะเร่งหาสาเหตุและแก้ไขปัญหาโดยเร็วที่สุด จากกรณีแอปพลิเคชัน mymo ของธนาคารออมสินขัดข้องต่อเนื่องจนประชาชนไม่สามารถใช้บริการได้นั้น ล่าสุด ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน นายวิทัย รัตนากร กล่าวว่าตามที่ระบบแอปพลิเคชัน mymo ขัดข้องไม่สามารถให้บริการลูกค้าจำนวนมากพร้อมกันได้ ธนาคารจึงออกมาตรการบรรเทาผลกระทบในระหว่างที่แอป mymo ยังทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ โดยยกเว้นค่าธรรมเนียมการให้บริการทางการเงินให้กับลูกค้าดังนี้ 1. ค่าธรรมเนียมการถอนหรือการโอนเงินผ่านตู้ ATM ยกเว้นค่าธรรมเนียมตามประกาศธนาคาร กรณีมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมไปก่อน ธนาคารจะคืนค่าธรรมเนียมในภายหลัง 2. ค่าธรรมเนียมบัตรใหม่ทดแทนบัตรเดิมทุกกรณี ทุกประเภทบัตร 3. ค่าธรรมเนียมการฝากถอนเงินต่างสาขาภายในธนาคารของเงินฝากทุกประเภท 4. ค่าธรรมเนียมการให้บริการโอนเงินรายย่อยระหว่างธนาคาร ผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร 5. ค่าธรรมเนียมการออกสมุดบัญชีเล่มใหม่ทดแทนเล่มเก่าทุกกรณียกเว้นการขอใบแจ้งความและออกสมุดบัญชีต่างสาขาได้ 6. ค่าธรรมเนียมแรกเข้ารายปี และปีแรกของบัตรเดบิตออมสินอินสแตนต์ ซึ่งทางธนาคารก็ขออภัยในความไม่สะดวกในการใช้บริการของแอป mymo ในครั้งนี้ ซึ่งทางธนาคารกล่าวว่าจะเร่งหาสาเหตุและดำเนินการแก้ไขโดยเร็วที่สุด ถ้ามีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมทางช่องจะเสนอข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับชมในลำดับต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ